บาปบุญคุณโทษของการเป็นหนี้แล้วไม่คืน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ธรรมะพลิกชะตา พื้นที่เล็กๆ แห่งการตื่นรู้ วันนี้จะเล่าเรื่องใกล้ตัวที่หลายคนอาจยังไม่รู้ลึกซึ้ง เรื่องของหนี้ คุณเคยสงสัยไหมคะ ว่าหนี้ที่เราเป็นอยู่ โดยเฉพาะหนี้ที่ยืมมาแล้วไม่คืน มันส่งผลอย่างไรต่อชีวิตเราบ้าง หนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชีธนาคาร หรือแค่กระดาษที่เซ็นกันในสัญญา แต่เป็นสิ่งที่ผูกใจ ผูกกรรม และผูกอนาคตของเราไว้ด้วยกัน ดิฉันเคยพบผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อว่าพิมพ์ เธอเป็นคนที่ฉลาดและขยัน แต่ชีวิตกลับวนเวียนอยู่กับปัญหาที่ไม่เข้าใจสาเหตุ เธอเคยถามดิฉันว่า แม่คะ ทำไมหนูทำอะไรก็ไม่ขึ้นเลยคะ ดิฉันถามเธอกลับว่า ลูกเคยเป็นหนี้ใครแล้วไม่คืนหรือเปล่า น้ำตาของพิมพ์ไหลทันที เธอเล่าเรื่องเก่าเมื่อสิบปีที่แล้ว ที่เธอเคยยืมเงินเพื่อนสนิท และไม่ได้คืนจนถึงวันนี้ ลูกเอ๋ย กรรมไม่เคยลืมเรา และการไม่คืนหนี้เป็นเหมือนหินหนักที่ถ่วงเรือชีวิตเราไว้ ในพุทธศาสนาคำว่าหนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเงินทอง แต่หมายรวมถึงหนี้บุญคุณและหนี้ชีวิตด้วยสำหรับหนี้เงินทองนั้น พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า การค้างชำระหนี้แล้วไม่ใช้หนี้เป็นทางแห่งทุกข์ ลองนึกภาพดูนะคะ เหมือนเราผูกหินก้อนใหญ่ไว้ที่เท้า จะวิ่งไปไหนก็ถูกถ่วงไว้ ในตอนนี้เราจะเริ่มด้วย รากเหง้าของหนี้ในพุทธศาสนา เมื่อครู่เราได้พูดถึงรากเหง้าของหนี้ในพุทธศาสนาไปแล้ว ตอนนี้เราจะมาดูกันว่า การเป็นหนี้แล้วไม่คืน มีผลเสียในทางโลกอย่างไรบ้าง เคยได้ยินไหมคะว่า เครดิต หรือความน่าเชื่อถือ เป็นทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดในชีวิต การเป็นหนี้แล้วไม่คืนทำให้เราสูญเสียเครดิตนั้นไปทันที ลองนึกภาพว่ามีคนหนึ่งชื่อว่าธันวา เขายืมเงินจำนวนมากจากญาติ และตั้งใจจะคืน แต่ด้วยเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ธันวาไม่สามารถคืนเงินได้ เขากลัวที่จะติดต่อญาติ กลัวว่าจะถูกตำหนิ เวลาผ่านไป ญาติก็เริ่มไม่ไว้ใจเขา โอกาสทางธุรกิจและการงานของธันวาเริ่มหดหายไป เขาถูกปฏิเสธจากหลายโอกาส ชีวิตเขาจึงตกต่ำลงอย่างรวดเร็ว สิ่งที่เกิดขึ้นกับธันวาเป็นผลโดยตรงจากการสูญเสียเครดิตและความน่าเชื่อถือ นอกจากนี้ ความกังวลใจ ความเครียดจากการเป็นหนี้โดยไม่คืน ส่งผลต่อสุขภาพกายและใจอย่างรุนแรง หลายคนที่แม่รู้จัก นอนไม่หลับ ใจฟุ้งซ่านเพราะหนี้สินที่ค้างคา การถูกทวงถาม และการถูกฟ้องร้อง ยิ่งทำให้ชีวิตยิ่งตกต่ำลง ชีวิตที่ไม่มีเครดิตและความน่าเชื่อถือ เปรียบเหมือนบ้านที่ไม่มีฐานรากมั่นคง ในตอนนี้อยากให้จำไว้ว่า การรักษาความน่าเชื่อถือ คือการสร้างฐานะและชีวิตที่มั่นคง เรื่องสำคัญที่สุดในพุทธธรรม คือกรรมและวิบากแห่งการไม่คืนหนี้ จะเล่าให้เห็นอย่างชัดเจนว่ากรรมนั้นทำงานอย่างไร และส่งผลต่อชีวิตเราทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ตอนนี้เราได้เรียนรู้เรื่องโทษทางโลกของการไม่คืนหนี้ไปแล้ว แต่เรื่องที่ลึกซึ้งกว่า คือเรื่องกรรมและผลแห่งกรรม ซึ่งมีผลต่อชีวิตเราอย่างยิ่งใหญ่ เคยได้ยินคำว่ากรรม ใช่ไหมคะ กรรมคือผลแห่งการกระทำ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำกาย วาจา หรือใจ สิ่งที่เราทำดี ย่อมนำมาซึ่งผลดี สิ่งที่เราทำไม่ดี ย่อมนำมาซึ่งผลร้าย การไม่คืนหนี้นั้น เป็นกรรมอย่างหนึ่ง ที่เกี่ยวข้องกับการเบียดเบียนผู้อื่น และการผิดคำสัญญา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า การเอาของผู้อื่นโดยไม่ชอบธรรม ถือเป็นอทินนาทาน ซึ่งเป็นบาปใหญ่ชนิดหนึ่ง และหากเราให้สัญญาว่าจะคืน แต่ไม่คืน หรือคืนล่าช้าโดยไม่มีเหตุผลสมควร ถือว่าเป็นการผิดคำพูด ซึ่งเป็นบาปกรรมอีกชั้นหนึ่ง ผลกรรมของการไม่คืนหนี้ ในชาตินี้มักจะเกิดความทุกข์ใจ ความเครียดสะสม ความสัมพันธ์พังทลาย และโอกาสในชีวิตลดน้อยลง แต่กรรมไม่ได้จบแค่ในชาตินี้ค่ะ เพราะพระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ผลแห่งกรรมจะตามไปยังภพหน้า ผู้ที่ไม่คืนหนี้จะเกิดในสภาพที่ลำบาก อาจพบกับความยากจน หรือถูกเอารัดเอาเปรียบ อยากเล่าเรื่องในชาดกเรื่องหนึ่ง ชื่อว่า ปาลิตัตตะชาดก เรื่องของชายคนหนึ่งที่เคยยืมเงินเพื่อนบ้านแล้วไม่คืน ในชาติถัดมา เขาต้องเกิดในตระกูลยากจน แต่ด้วยการสำนึกและทำความดี เขาสามารถพลิกชีวิตให้ดีขึ้นได้ กรรมเปรียบเสมือนดอกบัวในบึงโคลน ถ้าน้ำใส ดอกบัวก็สวยงาม ถ้าน้ำโคลน ดอกบัวก็เลอะเทอะ การไม่คืนหนี้คือการปล่อยน้ำในบึงให้โคลน ทำให้ชีวิตไม่งอกงามสวยงามได้เต็มที่ ตอนนี้เล่าให้ฟังถึงวิธีแก้กรรมและชำระหนี้ทั้งทางโลกและทางธรรม เพื่อให้ลูกได้ทางออกและความหวังในการพลิกชีวิต หลังจากที่เราได้เข้าใจกรรมและผลของการไม่คืนหนี้กันไปแล้ว ตอนนี้เราจะมาดูวิธีแก้กรรมและทางออกที่จะช่วยให้ชีวิตลูกคลายทุกข์ ก้าวแรกที่สำคัญที่สุด คือการสำนึกผิด และยอมรับความผิดพลาดของตนเองอย่างจริงใจ ไม่มีใครที่ไม่เคยทำผิดพลาด แต่สิ่งสำคัญคือ เรารู้ตัวและกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ถ้าเป็นหนี้ใครอยู่ ควรพยายามติดต่อและแจ้งความจริงกับเจ้าหนี้ แม้จะผ่อนคืนทีละน้อย แต่ถ้าใจจริง เจ้าหนี้ก็จะเข้าใจและยอมรับ ในกรณีที่ไม่สามารถคืนหนี้ได้โดยตรง สามารถขอขมาผู้เป็นเจ้าหนี้ด้วยคำพูดหรือในใจ และทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ การตั้งสัจจะใหม่ ว่าจะไม่เป็นหนี้โดยไม่คืนอีก เป็นการปิดประตูกรรมเก่าและไม่สร้างกรรมใหม่ ในชีวิตประจำวัน การดำเนินชีวิตด้วยความซื่อสัตย์ รักษาคำพูด และใช้จ่ายอย่างพอประมาณ จะช่วยให้ฐานะและชีวิตมั่นคง ดิฉันขอเล่าเรื่องของหญิงสูงวัยคนหนึ่ง ชื่อว่าแม่บงส่ง แม้จะลำบาก แต่เธอผ่อนชำระคืนหนี้ทุกเดือน ชีวิตเธอจึงสงบสุขและได้รับความเคารพรักจากคนรอบข้าง เปรียบเหมือนต้นไม้ที่เราใส่ใจดูแล เมื่อเราให้ความรักและเอาใจใส่ ต้นไม้ก็จะเติบโตและผลิดอกออกผล ตอนนี้ดิฉันจะเล่าให้ฟังตอนสุดท้าย เรื่องการสร้างชีวิตใหม่ให้รุ่งเรืองและยั่งยืน ด้วยการฝึกฝนตนเอง รักษาคำมั่นสัญญา และสร้างบุญกุศลอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ลูกมีทางเดินที่ชัดเจนหลังจากเรียนรู้เรื่องกรรม และวิธีแก้กรรม เรามาถึงตอนสุดท้ายของเรื่องราว บาปบุญคุณโทษของการเป็นหนี้แล้วไม่คืนกันแล้วนะคะ การสร้างชีวิตใหม่ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เริ่มต้นได้เสมอเมื่อใจเราบริสุทธิ์ แม้เราจะมีกรรมเก่าติดตัวมา ถ้าเราตั้งใจจริง สร้างบุญกุศลอย่างสม่ำเสมอ ชีวิตจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น รักษาคำมั่นสัญญา คือหัวใจของความน่าเชื่อถือ เมื่อเรารักษาคำพูดและสัญญา คนรอบข้างจะเชื่อใจเรา และให้โอกาสเราเสมอ ฝึกฝนตนเองด้วยศีล สมาธิ และปัญญา ดำเนินชีวิตอย่างมีสติ ละเว้นจากการทำบาป และเสริมด้วยสมาธิที่จะทำให้ใจสงบ และปัญญาที่เห็นความจริงของชีวิต การทำบุญและช่วยเหลือผู้อื่น เช่น การให้ทาน การช่วยงานสังคม เป็นการสร้างกรรมดีที่จะนำพาความสุขและความเจริญมาให้ ดิฉันจะเล่าเรื่องของนายสมชาย เขาเคยเป็นหนี้รุงรัง แต่เมื่อเริ่มต้นคืนหนี้ ตั้งสัจจะใหม่ และทำความดีด้วยความซื่อสัตย์ ชีวิตเขาค่อยๆดีขึ้นและมั่นคง ชีวิตเหมือนแม่น้ำ บางครั้งเราอาจติดขัดด้วยก้อนหินและตะกอน แต่ถ้าเราพยายามไหลไปเรื่อยๆ น้ำจะชะล้างสิ่งกีดขวางจนหมดไป และไหลสู่ทะเลอย่างสงบสุข กรรมไม่ใช่โซ่ตรวนที่ผูกมัดเราอย่างถาวร แต่เป็นบทเรียนให้เราได้เรียนรู้และเติบโต ขอให้ใช้เรื่องราวนี้เป็นแสงสว่างนำทาง เดินทางด้วยความสงบใจ และความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ขอบคุณที่รับฟังค่ะ สำหรับวันนี้ ธรรมะพลิกชะตาก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ